สำหรับใครที่กำลังมองหาอาชีพค้าขายอาหาร แล้วกำลังมองหาสินค้าอยู่ ดูวิดีโอนี้ให้จบ แล้วคุณจะพบกับโอกาส ไม่รู้จะเริ่มต้นแบบไหน ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า เพราะว่าทำไม่เป็นปัญหาเหล่านี้จะหมดไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสดเรามีส่งให้ทั่วประเทศถึงหน้าบ้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำอาหารไม่เป็นทำรสชาติไม่ได้ เรามีการสอนแบบตัวตัวหรือว่าไม่สะดวกมาเรียนที่ร้านเราสามารถสอนทางไกลแบบออนไลน์ได้ ส่งของให้ถึงหน้าบ้านทั่วประเทศ รถเข็นแฟรนไชส์ส่งให้ทั่วประเทศนะครับผม อันนี้มาดูรูปแบบ อันนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ ไม่เหมาะกับเคลื่อนย้ายนะครับผม จะเป็นหน้ากว้าง1.80 เมตรคูณ1.80 เมตรจะมีรูปภาพแบบนี้ มีตัวเขียนแบบนี้เลยนะครับผม เราจะมีอุปกรณ์ด้วยนะครับ บนรถเข็นคันนี้มีสูตรอาหาร มีของสดส่งให้นะครับผมจะเป็น นี่ อันนี้ปกติจะมีราคาติดไว้ด้วย แต่พอดีแพลตฟอร์มนี้ถ้าติดราคาโดนแบนทุกทีเลย อันนี้เป็นรูปแบบที่ 2 เป็นแบบรถเข็นนะครับ สามารถเคลื่อนย้ายได้ จะมีป้ายไฟรอบด้าน ทั้งหมด 4 ด้านเป็นป้ายไฟ จะมีรูปเมนูอาหารภายใต้แบรนด์ ซุปหางวัวสยามประเทศ มีของสดส่งให้เหมือนเดิม มีสูตรอาหารสอน แล้วก็มีอุปกรณ์บนรถด้วยนะครับผม มีอุปกรณ์อะไรบ้างทักมานะครับ เบอร์โทรอยู่หน้าโปรไฟล์นะครับ อันนี้เป็นราคาก็ให้เห็นไม่ได้อีก เดี๋ยวโดนบล็อกอีก จะเป็นประมาณนี้เลย มี 2 รูปแบบ เป็นรูปแบบเคาน์เตอร์ รูปแบบที่ 1 รูปแบบที่ 2 เป็นรูปแบบรถเข็นนะครับผม เมตร80ลึก เมตร80เหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจอาชีพนี้เราการันตีคู่แข่งแทบไม่มีเลยนะครับผม ลองคิดตามดูนะครับว่าแถวบ้านคุณมีอาหารประเภทนี้หรือเปล่า รับรองได้ว่าหาทานได้ยากนะครับ เป็นที่รู้จักกันทั่วไป หาทานได้ ค่อนข้างน้อยเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าคู่แข่งของคุณจะเกิดขึ้น มันยากมากๆสำหรับอาหารประเภทนี้ แค่ของสดก็หากันยากแล้ว แต่เรามีให้ตลอดสามารถส่งให้ได้ทั่วประเทศนะครับผม ถ้าใครสนใจใครมองเห็นโอกาสก็ทักมา แต่ถ้าใครไม่อยากทำเป็นอาชีพ แต่อยากจะเป็นลูกค้ามาได้นะครับผม พิกัดถนนเลี่ยงหนองมนจังหวัดชลบุรี เปิดทุกๆวันนะครับ 8 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็นของทุกๆวันฝากติดตามฝากกดเพิ่มเพื่อนกันด้วยนะครับ ส่วนใครสนใจเบอร์โทรอยู่หน้าโปรไฟล์ทักมาสอบถามราคาว่าราคาเท่าไหร่ได้อะไรบ้างนะครับผม เวลาเราแจ้งใน VO ทีไรเราโดนบล็อกทุกทีนะครับผมต้องขอโทษด้วยขอบคุณมากๆที่ติดตามและรับชมกันนะครับผมขอบคุณครับผมฝากแชร์กันด้วยครับ